สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเกม Mask Rider อีกเช่นเคย วันนี้คือเกม Mask Rider เดนโอ นะครับ Mask Rider เดนโอ เป็นเกมที่ เอ้ยไม่ใช่ดิเป็น Mask Rider ที่ได้รับฉายาว่า Mask Rider ที่ตลกที่สุดนะครับ มาเริ่มแปลงร่างกันเลย นี่ก็คือเข็มขัดเดนโอนะครับ ผมจะบอกให้ดูครับว่าเข็มขัดมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมจะเล่าละเอียดกว่าไอ้ part ที่แล้วนะครับที่มันเป็นมาสค์ไรเดอร์ Zero One นะครับ เข็มขัดแรกเลยก็คือเข็มขัดมาสค์ไรเดอร์เดนโอข้างๆเดนโอที่เป็นสีเหลืองทองด้านในเป็นสีน้ำเงินชื่อว่าวิงเดนโอข้างๆวิงเดนโอที่เป็นคล้ายๆสีครีมๆนะก็คือมาไรเดอร์นิวเดนโอหรือหลานของมาสค์ไรเดอร์เดนโอนั่นเอง ไอ้แดงๆกรอบของเราเป็นสีขาวคือเข็มขัดมาสค์ไรเดอร์กาโอนะครับ เป็นมาสค์ไรเดอร์ตัวร้ายที่แบบว่าโกงอิบอายเลยนะครับ ส่วนไอ้เดนโอหน้าสีม่วงๆเนี่ยเข็มขัดเดนโอและสีม่วงนะครับ ไม่ใช่ปุ่มม่วงๆเนี่ยครับ มันคนละอย่างกันนะครับ นั่นคืองานนี้ก็คือ ของคาเมนไรเดอร์เนกาเดนโอครับ ส่วนไอ้เป็นไอ้เนี่ยไอ้เข็มขัดจองทองที่ด้านในเป็นสีดำเทาๆนะครับ กับไอ้ที่มันเป็นลูกกระดูกนะมันคือเข็มขัดเดียวกันนะครับ แต่คนแปลงร่างคนละคนนะ ส่วนไอ้เนี้ยก็ครับ ก็ผมก็ไม่อาจทราบได้นะครับเพราะผมยังดูไม่ถึงนะครับ ไอ้ที่มันเป็นรูปเครื่องบินนะครับถ้าใครไม่เห็นเป็นรูปเครื่องบินกูก็เอาไปซูมนะครับ แล้วมันจะเป็นทองทองข้างในแดงๆ ส่วนไอ้เข็มขัดเขียวๆเนี่ยครับคือเข็มขัดของมาซีโร่นอนะครับ เอาพาไปกดเหรอ โอ้เกือบไปแล้ว เราจะมาแปลงร่างกันนะครับ เริ่มเลย นี่คือร่างที่พระเอกใช้เป็นประจำนะครับนี่คือท่าไม่ตาย นี่คือท่าไม่ตายนะครับท่าไม่ตายของมาเดอร์ทุกตัวนะครับ มันจะเหมือนกันหมดเลยครับ คือมันจะพูดว่า full charge นะครับ
俺の必殺技パート2
ก็คือพูดแล้วพระเอกนะมันจะพูดเหมือนกันนะครับ มันก็จะเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมไม่ full charge ให้ดูนะครับ บอกไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะมาบอกข้อแตกต่างระหว่างคาเมนไรเดอร์เนก้ากับคาเมนไรเดอร์เดนโอกันฟอร์มนะครับ ของกันฟอร์มมันจะไม่ของกันฟอร์มมันจะม่วงกว่านะครับของคาเมนไรเดอร์เนก้ามันจะออกม่วงชมพูครับ ต่อมาคาเมนไรเดอร์วิงฟอร์มนะครับ วิ่งฟอร์มคาเมนต่อมาคาเมนไรเดอร์หลานเดนโอนะครับ
ストライクフォーム。
ซึ่งผมไม่ขอรีวิวอะไรมากมายนะครับ ส่วนไอตัวนี้นะครับก็ ผมจะขอรีวิวไอตัวที่มันเป็นกระดูกไดเวอร์กระดูกนะครับ เพราะว่าไดเวอร์กระดูกเนี่ยมันจะมีเนื้อเรื่องมาก่อนไอไดเวอร์ที่ไม่มีลูกกระดูกนะครับ แต่ผมรีวิวตรงชี้นี้ก่อนเขาเป็นเรื่องเก่า เฮ้ยโคตรเชี่ยเลย
ガオフォーム。フルチャージ。
ส่วนฟูชาร์จก็เหมือนเดนโอนะครับ แต่เสียงมันจะไม่เหมือนนะครับ ต่อมากับคาเมนไรเดอร์ ดาร์กเดนโอหรือคาเมนไรเดอร์เนกาเดนโอนะครับ เฮนชิน แต่มันจะพูดเป็นภาษาต่างมนุษย์ต่างดาวไงก็ไม่รู้ ส่วนมันก็เล่นได้เหมือนคาเมนเดนครับเดนโอแบบปกตินะครับ เนี่ย ก็เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้สิ ต้องรีวิวคาเมนไรเดอร์สเกลก่อนนะครับ นี่นะครับไดเวอร์ของสองอันนี้จะเหมือนกันนะครับ แต่เสียงมันแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวไอ้ตัวกระดูกกันนะครับ เพราะว่าตัวกระดูกมันจะมีมา มันจะมาก่อนไอ้คาเมนไรเดอร์ ตัวนั้นนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้บอกว่ามาเลือกตัวอะไร มันจะปรากฏตัวอยู่ใน The Movie เหมือนกับคาเมนไรเดอร์กาโอนะครับ ซึ่งคาเมนไรเดอร์ที่เป็นรูปกระดูกครับ ชื่อว่าคาเมนไรเดอร์สเกลไฮแจ็คฟอร์มนะครับคาเมนไรเดอร์ตัวนี้ครับที่ไม่มีกระดูกขาแบบชื่อว่าคาเมนไรเดอร์ไฮแจ็คนะครับ แล้วมาเริ่มแปลงร่างกันเลย
スカルフォーム。フルチャージ。
ส่วนเสียงฟูชาร์นะครับก็จะแตกต่างจากคาเมนไรเดอร์กาโอและคาเมนไรเดอร์ตัวอื่นนะครับ ต่อมากับคาเมนไรเดอร์ไฮแจ็คนะครับ
ハイジャックフォーム。
แจ็คโฟม เสียงแปลงร่างมันจะเหมือนกับคาเมนไรเดอร์ สเกลนะครับ แต่ตัวนี้มันจะเปลี่ยนแค่คนแปลงร่างกับผ้าพันคอของมันนะครับ ต่อมากับคาเมนไรเดอร์ พันลองกันนะครับ ผมขอนึกก่อนไอ้ชิ้นนี่คืออะไรนะครับ อ๋อผมจำได้แล้วไอ้ตัวนั้นที่มันเป็นลูกเครื่องบินทองๆนะครับ ที่มันข้างๆสีแดงอ่ะ มันเป็นมาสเดอร์ตำรวจจากอนาคตนะครับ ซึ่งไม่รู้เดี๋ยวใน The Movie ไหนครับ แต่ผมเคยได้ยินนะครับไอ้ตัวเชี่ยเนี่ย อันนี้คือเข็มขัดของพันรองนะครับ ที่จริงผมน่าจะรีวิวก่อนนะครับ แต่ประมาณว่าผมไม่ค่อยชอบนะครับคนแขกพันรองอ่ะ เป็นแขกพันรองมันดูแปลกตาจากไอ้พวกตัวอื่นมาก โฟม ก็จะมีเสียงควายด้วยนะครับ
最初に言っておく。俺はかなり強い。
มึงหยุดพูดได้แล้วพะโลง ต่อมากับ คาเมนไรเดอร์เหลืองๆเนี่ยครับ ตัวเสียง full charge ก็เหมือนกันนะครับ เอามากับแดงๆนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับตำรวจอนาคตของเรานั่นเอง ส่วนไอ้คาเมนไรเดอร์วิงเนี่ยครับผมจะอธิบายก่อนจบคลิปนะครับ ที่มันเป็นรูปปีกนกครับมันเป็นร่างสุดยอดของเดนโอครับ พูดง่ายๆคือร่างพิเศษนั่นแหละ เห็นก็รู้แล้วมันเป็นตำรวจ แต่ใน The Movie มันถูกออกแบบให้เป็นตัวร้ายซะงั้น ส่วนไอ้ตัวนี้มันจะพิเศษกว่าตัวอื่นนะครับที่มันมีแพ็คเวเพียนเลยนะครับ
パーフェクトウェポン。
Perfect Weapon เหรอ
パーフェクトウェポン。
Perfect Weapon อีกอะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ